มาระโกบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาเป็นอุปมาว่ามีชายคนหนึ่งทำสวนองุ่นแล้วก็ล้อมรั้วไว้รอบ เขาสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น และสร้างหอเฝ้าให้พวกชาวสวนเช่าแล้วก็ไปต่างประเทศ เมื่อถึงฤดูผลองุ่น เขาจึงใช้ทาสคนหนึ่งไปหาคนเช่าสวนเหล่านั้นเพื่อจะขอรับส่วนแบ่งผลองุ่นจากสวนของเขา แต่คนเหล่านั้นจับทาสคนนั้นมาเฆี่ยน ตีแล้วไล่ให้กลับไปมือเปล่าเจ้าของสวนจึงใช้ทาสอีกคนหนึ่งไปหาพวกคนเช่าสวนอีกคนเช่าสวนเหล่านั้นก็ทำจนทาสคนนั้นศีรษะแตกและทำให้เขาอับอาย ต่อมาเจ้าของใช้ทาสอีกคนหนึ่งไปแต่พวกเขาก็ฆ่าทาสคนนั้น และเป็นเช่นนี้กับทาสอีกหลายคนพวกเขาเฆี่ยนตีบางคนฆ่าบางคนเจ้าของสวนนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเหลืออยู่เป็นบุตรชายที่รักมากเขาใช้บุตรชายคนนั้นไปเป็นครั้งสุดท้ายพูดว่าพวกเขาคงจะเคารพบุตรชายของเรา แต่พวกคนเช่าสวนพูดกันว่าคนนี้แหละเป็นทายาทฆ่าเสียเลยมรดกจะได้ตกเป็นของพวกเรา พวกเขาจึงจับบุตรชายไปฆ่า และเอาศพทิ้งไว้นอกสวนเจ้าของสวนนั้นจะทำอย่างไร ท่านก็จะมาทำลายคนเช่าสวนเหล่านั้นแล้วเอาสวนองุ่นให้คนอื่นเช่าท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้หรือที่ว่าศิลาที่พวกช่างก่อสร้างทิ้งแล้วกลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งนี้เป็นมาจากพระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาของเรา พวกเขาอยากจะจับพระองค์แต่กลัวฝูงชนเพราะพวกเขารู้ว่าพระองค์ตรัสอุปมานี้กระทบพวกเขา แล้วพวกเขาก็จากพระองค์ไป พระเยซูได้ตรัสคำอุปมาเรื่องสวนองุ่นและคนเช่าเพื่อให้เราได้เห็นความจริงความหมายจุดประสงค์ของพระองค์ในการที่จะสื่อสารความหมายหลายอย่างที่อยู่ในพระคำของพระเจ้าในอุปมานี้ โดยตรงจุดประสงค์ที่พระองค์ได้ตรัสนั้นพระองค์กำลังพูดถึงสวนองุ่นหมายถึงประเทศอิสราเอล ขณะเดียวกันสวนองุ่นสามารถหมายถึงแผ่นดินโลกนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นความหมายนี้ตีคู่กันไปหรือจะสามารถที่จะย่อยลงมามองซูมอินซูมเอาเข้ามา หน่วยเล็กจนถึงชีวิตร่างกายของเราเป็นเหมือนสวนองุ่นนั้นด้วย บ้านเรือนของเราครอบครัวของเราแผ่นดินที่เราอยู่ไม่จะเป็นบ้านเช่าไม่จะเป็นที่ดินที่เรามีที่ดินเช่าที่ดินซื้อที่เราใช้ครอบครองสิทธิ์อยู่ เราสามารถเรียนรู้ความเข้าใจใน ผ่านคำอุปมานี้ได้ซึ่งมีความหมายที่ไปในทิศทางเดียวกันพระเยซูได้เล่าถึงชายคนหนึ่งทำสวนองุ่น ชายคนหนึ่งนั้นคือพระเจ้าที่เป็นเจ้าของสวนพระเจ้าเป็นเจ้าของอิสราเอลพระเจ้าเป็นเจ้าของโลก พระเจ้าเป็นเจ้าของร่างกายเราพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตเราพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกคนในครอบครัวเราพระเจ้าเป็นเจ้าของแผ่นดินโลกนี้สวนองุ่นที่พระองค์พูดถึงพระองค์ต้องการสื่อสารให้กับคนยิวโดยเฉพาะบรรดาพวกผู้ครอบครองไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือปุโรหิตและประชาชนอิสราเอลที่มีอำนาจทางกฎหมายมีอำนาจทางศาสนามีอำนาจทางอิทธิพล เหนือผู้คนคนเหล่านั้นเป็นคนที่ใช้สิทธิทุกอย่างเหล่านั้นเปลี่ยนจุดประสงค์ไปจนลืมตัวหลงละเลงเหมือนกับคนเช่าไม่ต้องการที่จะให้เจ้าของสวนมามีอำนาจมาก้าวก่ายมายุ่งเกี่ยวแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของสวนถ้าหากเรามองในมุมมองหนึ่งในมุมมองของคนที่เป็นพวกเช่าสวน เราก็อาจจะมีคิดหรือว่าความรู้สึกเอียงเหมือนอย่างที่เราบริโภคข่าวสารทุกวันนี้ถ้าเราฟังความข้างหนึ่งบ่อยๆไปไปมาๆเราก็จะมีความคิดเข้าข้างหรือว่าถูกใส่ข้อความผิดๆทัศนะผิดๆแนวความคิดผิดๆทำให้เราตอบสนองด้วยความคิดเห็นไปด้านหนึ่งด้านใดหรือเห็นแก่ตัวหรือคิดแคบก็แล้วแต่แต่ถ้าเรามองในมุมมองของเราที่เป็นเจ้าของถ้าหากใครที่เป็นเจ้าของให้อะไรคนเช่าให้เขาเช่าอะไรของเราก็เราก็จะเข้าใจอีกมุมมองหนึ่งแต่ในบริบทของพระคำของพระเจ้าต้องการให้เราได้เห็นมุมมองของทั้งสองฝ่าย เพื่อเราจะเข้าใจในความชอบธรรม ความยุติธรรม ดังนั้นพระองค์ใช้คำอุปมาว่าชายคนหนึ่งหมายถึงพระเจ้า ที่พระองค์เป็นเจ้าของโลกนี้เจ้าของจักรวาลแม้ว่าเพิ่งจะค้นพบจักรวาลอีกใหม่ๆเยอะแยะมากมายแต่พระเจ้ายังทรงไว้ซึ่งการทรงสร้างเพราะว่าไม่มีผู้สร้างอื่นใดที่สามารถที่จะสร้างเหนือธรรมชาติและจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ได้และพระเจ้าได้ตรัสถึงพระองค์เองเปิดเผยพระองค์เองว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างดังนั้นพระองค์ได้ทรงทำสวนองุ่นพระองค์สร้างโลกนี้ไว้โลกนี้เป็นสวนองุ่นใหญ่หนึ่งที่ทำให้มีสิ่งมีชีวิตมีมนุษย์อยู่ในโลกในอยู่ในสวนนี้สวนที่เล็กลงไปที่พระองค์กำลังกล่าวถึงอย่างเจาะจงในเวลานั้นก็คืออิสราเอลซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระเจ้ายกให้มอบให้ที่พระองค์สัญญาไว้กับตั้งแต่อับราฮัมมาแล้วพระองค์ยังทรงไว้ซึ่งเป็นผู้เป็นเจ้าของสวนเจ้าของโลกเจ้าของ ประเทศทุกประเทศเจ้าของชีวิตทุกชีวิตเจ้าของ สรรพสิ่งทั้งหมดพระองค์ล้อมรั้วไว้รอบสิทธิของพระองค์การปกป้อง การกำหนดเขตแดนอย่างชัดเจนการกำหนดสิทธิอย่างชัดเจนว่าขอบเขตของพระองค์สิทธิของพระองค์กรรมสิทธิ์ของพระองค์และการสร้างรั้วไว้ก็ยังเป็นที่ที่จะสามารถปกป้องเพื่อไม่ให้เกิดการลุกล้ำเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งใดที่จะเข้ามาลุกล้ำหรือทำลายเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปกป้องเพื่อการมั่นคงนั่นเอง พระเจ้าทรงมีการปกป้องสำหรับโลกนี้ ปกป้องสำหรับอิสราเอล ปกป้องสำหรับชีวิต ร่างกายของเราแต่ละคน ปกป้องแต่ละคนแต่ละครอบครัว ปกป้องสิทธิของเรา ทั้งกายใจและจิตวิญญาณทั้งข้างนอกและข้างใน และพระองค์ก็สกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น และสร้างหอเฝ้า ให้พวกชาวสวนเช่า การสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น แล้วก็สร้างหอเฝ้า ทำให้เห็นถึงการที่พระองค์ได้ทรงยังดูแลเอาใจใส่ ทั้งการปกป้องคุ้มครอง การระแวดระวังที่จะสนใจเอาใจใส่ และคาดหวังการสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น เพราะว่าพระองค์กำหนดเจาะจงว่าเป็นการทำสวนองุ่น เพื่อจะมีจุดประสงค์ที่เจาะจงและเขาสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น การสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่นบ่งบอกถึงความคาดหวังว่าจะมีผลผลิตที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับพระเจ้ามีการวางแผนพระองค์สร้างสวนองุ่นและพระองค์สกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น การที่พระองค์สร้างโลกพระองค์คาดหวังสำหรับผลผลิตที่โลกนี้จะเกิดขึ้น เมื่อพระองค์สร้างชีวิตของเรา พระองค์คาดหวัง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากชีวิตของเรา ได้เรียนรู้ในเรื่องที่พระเยซูได้เห็นต้นมะเดื่อที่มีใบแต่ไม่มีผล เพราะพระองค์คาดหวังผลมะเดื่อ เมื่อคนเช่าสวนปลูกองุ่น เขาก็ต้องคาดหวังผล เขาก็มีบ่อสกัดเก็บน้ำองุ่นบ่งบอกว่ามันจะได้ผลอย่างแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ผล ไม่มีใครที่จะปลูกหรือทำสิ่งใดๆและไม่คาดหวังผล เมื่อคาดหวังผลก็ต้องทำสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้รับ การที่สกัดบ่อเก็บน้ำองุ่นก็บ่งบอกเขาต้องมีผล มันได้ผลแน่นอน และเป็นการเกิดผลที่มากมายอย่างแน่นอน เราปลูกข้าวรับรองนะครับ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวข้าว ถ้าเราเชื่อว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวข้าว เราก็ต้องสร้างที่เก็บข้าว จะเรียกว่ายุ้งฉางก็แล้วแต่ หรือจะเป็นภาชนะอะไรหรือที่จะแสดงออกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวอย่างแน่นอน สร้างหอเฝ้า บ่งบอกว่ายังอยู่ในการดูแลการปกป้องอย่างใกล้ชิดกลางวันกลางคืนตลอดเวลา พระองค์ดูแลโลกนี้ พระองค์ดูแลอิสราเอล พระองค์ดูแลชีวิตเรา พระองค์เฝ้าดูชีวิตของมนุษย์อยู่เสมอ พระองค์คาดหวังจากมนุษย์อยู่เสมอ คาดหวังจากโลกนี้อยู่เสมอ ในฐานะผู้สร้าง ในฐานะเจ้าของ และเจ้าของสวนก็เลยให้พวกชาวสวนเช่า แล้วก็ไปต่างประเทศ การที่พระองค์ให้ชาวสวนเช่าเนี่ย จริงแล้วพระองค์สร้างมนุษย์ในฐานะลูกของพระเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสกับอาดัมเอวา เมื่อพระองค์สร้างเขาเสร็จ พระองค์ให้เขาดูแลสวน สวนเอเดน เมื่อพระองค์มอบแผ่นดินอิสราเอลให้กับอิสราเอล อิสราเอลคือเจ้าของ พระองค์มอบให้ในฐานะบุตรของพระเจ้า แต่ในอีกด้านหนึ่ง เขาต้องเป็นคนที่เป็นคนงานด้วย และทำไมพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าให้พวกชาวสวนเช่า การแสดงออกนัยยะของความหมายนี้บ่งบอกว่ามีความแตกต่างหรือผิดปกติหรือไม่ธรรมดาไม่ปกติอย่างหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเป็นลูกเนี่ยเราก็จะบอกว่าพ่อแม่เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็มอบมรดกแผ่นดินนั้นให้กับลูก แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ให้เราเห็นว่า ให้พวกชาวสวนเช่า ชาวสวนเช่าเหมือนกับเป็นคนอื่นแผ่นดินอิสราเอลก็คนยิวก็อยู่เพราะพระองค์พูดถึงคนยิวไม่ได้พูดถึงคนพื้นเมืองพวกปาเลสไตน์คนฮิตไทเปริสซีหรือว่าชนชาติอื่นแต่พระองค์กำลังหมายถึงอิสราเอลทำไมพระองค์พูดถึงอิสราเอลว่าเป็นชาวสวนพระองค์น่าจะเรียกเขาว่าเป็นบุตรเหตุผลก็คือทำไมเขากลายจากฐานะของการเป็นบุตรที่จะต้องครอบครองดูแลสวนนั้นด้วยมรดกตามภาษาของกฎหมาย แต่ว่าทำไมพระองค์พูดถึงเป็นผู้เช่า เหตุผลก็คือเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ทำให้เกิดการแยกระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า จริงๆแล้วทุกคนมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าแผ่นดินโลกนี้เป็นของพระองค์ แต่เราได้ถูกเปลี่ยนฐานะจากเป็นบุตรกลายเป็นคนเช่าได้ยังไง ซึ่งมนุษย์ก็รู้ดี จิตสำนึกของมนุษย์ก็รู้ดี อย่างที่พระองค์ได้ตรัสคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องบุตรที่หลงหายใช่ไหมบุตรที่ฟุ่มเฟือย ที่ใช้ทรัพย์สมบัติที่เป็นมรดกของตัวเองที่พ่อให้เนี่ยแล้วก็เอาไปเพื่อจะครอบครองเอง ไม่ให้พ่อมายุ่งขอจัดการบริหารสิทธิของตนเองเต็มที่และคิดว่าตัวเองจะทำให้ตัวเองเจริญขึ้นและประสบความสำเร็จเวลาผ่านไป ไม่เหลืออะไรแทบจะเอาชีวิตไม่รอด และเมื่อสำนึกได้ก็เลยกลับมาหาบิดาเมื่อกลับมาหาบิดาสิ่งที่เขาพูดออกมาสารภาพต่อบิดาบอกว่าข้าพเจ้าผิดต่อสวรรค์ข้าพเจ้าผิดต่อบิดา อย่ารับผมเป็นลูกเลยให้ผมเป็นแค่คนใช้ เพื่อเพียงแต่ขอเพียงแต่ให้ผมมีอาหารกินประทังชีวิตและไม่ตาย คำพูดของเขาเขารู้ดีว่า เขาผิด เขาจึงเป็นการสำนึกเป็นการละอายที่จะเรียกบิดาว่าเป็นบิดาและเรียกตัวเองว่าผมเป็นบุตรอ้างสิทธิบุตรก็เลยขอเพียงแต่ได้เป็นคนใช้ก็พอนี่คือวิญญาณแห่งการถูกครอบงำด้วยการเป็นทาสของมารร้ายวิญญาณชั่วที่ครอบงำมนุษย์ทำให้มนุษย์ปฏิเสธพระเจ้าและไม่กล้าเข้าใกล้พระเจ้า และเมื่อเวลาที่เข้ามาหาพระเจ้าก็เข้ามาเหมือนลูกช้างลูกม้าลูกหมาลูกแมว บนบานศาลกล่าวเพราะว่าอะไรเพราะเป็นวิญญาณแห่งความกลัวเป็นวิญญาณแห่งการรู้ตัวว่าผิด ไม่ใช่สำนึกผิดนะรู้ตัวว่าผิด เพราะการรู้ตัวว่าผิดมันต้องนำไปสู่ขั้นตอนของการที่สำนึกผิดสารภาพและกลับใจ จึงจะสามารถได้รับพระเมตตาพระคุณ แล้วแต่พระเจ้าจะ ประทานพระกรุณาพระคุณ นั่นคือมุมมองของคนที่ทำผิด ดังนั้นพระเยซูจึงใช้ถ้อยคำไม่ได้บังเอิญที่พระองค์มีจุดประสงค์ที่มีรายละเอียด ให้พวกชาวสวนเช่าก็คืออิสราเอลนั่นแหละ ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้าแต่เมื่อเราใช้ร่างกายของเราความคิดจิตใจอารมณ์วิถีชีวิตของเรา ไม่ได้สัมพันธ์ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า มนุษย์จะมีความกลัวและมีจิตสำนึกที่มาจาก การตกอยู่ใต้การอานุภาพการควบคุมของมารร้าย ทำให้ตนเองมีความรู้สึกว่าไม่กล้าเข้าใกล้พระเจ้า ไม่อยากเข้าใกล้ไม่กล้าเข้าใกล้เพราะ ความกลัว เพราะการรู้ตัวว่าผิด แต่ยังไม่ไปถึงจุดที่จะสำนึกผิด ดังนั้นพระองค์ก็ให้เช่า มอบแผ่นดินนั้นให้เขาอยู่ก็ยังเป็นของอิสราเอลอยู่ แต่พระองค์ยังคาดหวัง สิทธิทุกอย่างไม่จะเป็นการเป็นเจ้าของสวนพระองค์ยังเป็นเจ้าของ การที่พระองค์ปกป้องดูแลพระองค์ยังปกป้องเห็นไหมพระเยซูเสด็จไปถึงกรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ ทรงกันแสงคร่ำครวญว่าโอ้เยรูซาเล็มเยรูซาเล็มเรามาหาเจ้าเหมือนอย่างที่ต้องการจะปกป้องเจ้าไว้เหมือนแม่ไก่ที่กกลูกของมันนี่คือการสร้างรั้วรอบของพระองค์ที่อยู่ในพระทัยของพระเจ้าเสมอ พระเจ้ายังสร้างรั้วรอบแผ่นดินโลกนี้เสมอต้องการปกป้องแผ่นดินโลกนี้พระเจ้ายังต้องการปกป้องมนุษย์แต่ละคนเสมอแต่ละครอบครัวเสมอบ้านทุกหลังแผ่นดินทุกแผ่นดินทุกสิ่งใน ในมนุษย์ทุกคนทั่วโลก ไม่จะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนพระเจ้า มีสิทธิ์ในชีวิตของเขาพระองค์มีจุดประสงค์ในชีวิตของเขา พระองค์สร้างรั้วรอบและพระองค์คาดหวังชีวิตมนุษย์ที่จะเกิดผลพระเจ้าคาดหวังแผ่นดินอิสราเอลที่จะเกิดผลพระองค์คาดหวังทุกประเทศที่จะเกิดผลสำหรับพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้เป็นเจ้าของ การไปต่างประเทศ แล้วก็ไปต่างประเทศบ่งบอกถึงการที่พระองค์มอบหมายให้กับมนุษย์ในการที่จะดูแลโดยใช้สิทธินั้นโดยที่พระองค์ไม่ได้มาคอยจ้ำจี้จ้ำไชคอยจับผิดคอยดู ทุกกระเบียดทุกการเคลื่อนไหว การที่พระองค์ ไปต่างประเทศนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์มอบชีวิตของเขาในการให้กับ ให้สิทธิสำหรับมนุษย์ในการที่จะดูแลแม้ว่าพระองค์รู้ว่า อิสราเอลก็ดื้อ เราเองที่เป็นมนุษย์ก็ดื้อ และคนทั้งโลกนี้ก็ดื้อ แต่พระองค์ ปล่อยในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งได้ บอกว่าพระเจ้าปล่อย ปล่อยมนุษย์ไว้ก่อนให้ทำตามใจความดื้อดึงของเขา แต่พระองค์ยังรับผิดชอบสิทธิยังเป็นของพระองค์อยู่ วันหนึ่ง เมื่อถึงฤดูผลองุ่น ฤดูผลองุ่น ปลูกสวนองุ่นจะมีฤดูผลองุ่นพระองค์สร้างโลกนี้พระองค์จะมีฤดูกาลสำหรับการเก็บเกี่ยวโลกนี้พระองค์สร้างชีวิตของเราพระองค์มีฤดูกาลในการเก็บเกี่ยวชีวิตของเรา เก็บเกี่ยวคาดหวังผลผลิตที่เกิดขึ้น เมื่อเราใช้ลมหายใจอากาศชีวิตของเรากับพระเจ้าที่พระองค์ประทานให้เราได้ถวายเกียรติแด่พระองค์หรือไม่ หรือว่าเราให้เกียรติของเราไปให้กับผีมารซาตานไปให้กับความเห็นแก่ตัวของเรา พระองค์ยังเป็นเจ้าของ ที่จะ ควรจะได้สิทธิ์เราทั้งหลายเป็นเจ้าของ เลือกสวนไร่นาบ้านเช่ารถหรืออะไรต่างๆธุรกิจต่างๆที่ให้เขาเช่า เราเข้าใจสิทธิของการเป็นเจ้าของดีเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะพอเข้าใจว่าพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อย่าคิดเฉพาะในมุมมองที่เราเป็นผู้เช่าแล้วก็ต้องการแต่ผลประโยชน์กำไรทั้งหมดหรือว่าไม่ต้องการให้สูญเสียหรือไม่ต้องการแม้กระทั่งเรื่องของความกตัญญูที่เราควรจะให้มันจะทำให้เรามีมุมมองที่ผิดไป แล้วก็เมื่อมาเก็บเกี่ยว ผลผลิต จะมีเวลาที่พระองค์เก็บเกี่ยวผลผลิตสำหรับอิสราเอลเช็คบิลมีเวลาที่พระองค์จะมาตรวจสอบเช็คบิลในชีวิตของมนุษย์มีเวลาที่พระองค์จะเช็คบิลสำหรับคนทั้งโลก เพราะพระองค์ยังทรงไว้ซึ่งการเป็นเจ้าของสิทธิ์ และพระองค์ก็ใช้โดยการวิธีการของพระองค์คือ เขาก็ใช้คนใช้ทาสของคนหนึ่งไปหาคนเช่าสวนเพื่อจะขอรับส่วนแบ่งผลองุ่น จากสวนของเขาโดยสิทธิอันชอบธรรมในฐานะเป็นเจ้าของสวน แต่คนเหล่านั้นจับทาสคนนั้นฆ่าเฆี่ยน จับทาสคนนั้น <coughs> โทษ <coughs> จับทาสคนนั้นเฆี่ยน แล้วก็ไล่กลับไปมือเปล่า ไม่ให้อะไรเลยแถมทำชั่วร้ายอีก ก็ใช้คนที่สองไปคนที่สามไปเรื่อยๆแล้วก็ทำหนักขึ้นหนักขึ้น จากเฆี่ยนหัวแตก ศีรษะแตกไปจนถึงฆ่า คนใช้เหล่านั้นคือใคร เราได้เห็นว่าจะเป็นโนอาห์ไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมไม่ว่าจะเป็นบรรดาผู้เผยพระวจนะไม่ว่าจะเป็นคนของพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตในความชอบธรรมเป็นใครก็แล้วแต่ที่ดำเนินชีวิตในความชอบธรรมคนนั้น มีฐานะของการเป็นคนใช้ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงใช้ไปที่พระองค์ไว้วางใจที่พระองค์ไปให้เราไปในให้คนใช้นั้นไปในนามของเจ้าของ ดังนั้นการปรนนิบัติรับใช้เป็นสิทธิที่เราได้รับจากพระเจ้า เราไม่ได้เป็นผู้รับใช้ของหน่วยงานองค์กรคริสตจักรแต่เรากำลังเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้ามนุษย์ทุกคนเป็นคนที่จะต้องรับใช้ต่อพระเจ้าในฐานะที่เราทั้งหลายเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกสรรไว้วางใจ ผู้ที่ถูกใช้ไปคือผู้ที่ไปในนามของเจ้าของ คนที่ลุกขึ้นปรนนิบัติรับใช้พระเจ้ากลับใจจากบาปต่อสู้กับมารดำเนินชีวิตกตัญญูโมทนาขอบคุณสรรเสริญนมัสการพระเจ้าปรนนิบัติรับใช้พระองค์เรากำลังทำหน้าที่ของผู้ที่ให้เกียรติพระเจ้าและผู้ที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้ในการที่ไว้วางใจพระเจ้าไว้วางใจพระองค์จึงใช้เรา ไม่ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ผ่านมาเราพบว่าผู้คนที่ดื้อดึงมักกบฏทำผิดต่อพระเจ้ามักจะเป็นคนที่ หักหลังพระเจ้า เรียกว่าเป็นการโกงเป็นการหักหลังเป็นการทรยศ และมนุษย์ก็ทำอย่างนั้นกับพระเจ้า หลายครั้งการที่เราไม่ได้ติดตามพระเจ้าไม่ได้ปรนนิบัติพระองค์ ไม่ได้มีส่วนร่วมในการปรนนิบัติในการรับใช้การรับใช้พระเจ้าของเราที่เราเรียกกันทุกวันนี้คือการที่เราได้เป็นคนใช้ของพระเจ้าเป็นคนรับใช้ของพระเจ้าคนรับใช้ของพระเจ้าคือ ข้าราชการของ ฝ่ายวิญญาณ เป็นคนที่เราเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งข้าราชการเราตำแหน่งคนงานพนักงานผู้จัดการต่างๆเนี่ยเราภาคภูมิใจในบทบาทตำแหน่งเหล่านั้นพอสมควรเป็นความมั่นคงที่เราสามารถมีงานมีตำแหน่งมีเกียรติชื่อเสียง การที่เราได้รับใช้พระเจ้าเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของเราของมนุษย์ทุกคนที่พึงจะมีได้สูงสุด กษัตริย์ดาวิดที่เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้บอกว่าเป็นคนใช้ในพระนิเวศเป็นคนเฝ้า ประตูพระนิเวศดีกว่าเป็นตำแหน่งใดๆในโลกนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีท่าทีให้ถูกต้องต่อพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ยังเป็นเจ้าของสวนยังเป็นเจ้าของโลกยังเป็นเจ้าของประเทศไทยและทุกประเทศทั่วโลก ในฐานะความชอบธรรมไม่ใช่เป็นการ ใช้อำนาจเผด็จการแต่เป็นความชอบธรรมเพราะกรรมสิทธิ์เราทั้งหลายที่เป็นเจ้าของมรดก ท่านก็คงจะเข้าใจในสิทธิของความเป็นเจ้าของ พระเจ้ายิ่งกว่านั้น และให้ ปรากฏว่าคนเช่าสวนไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ทั้งโลกทำไม่ดีกับพระเจ้าเลย แค่เพียงที่เราจะมานมัสการพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าหรือว่าที่จะ ขอบคุณพระเจ้าให้คนทั้งหลายได้ยินได้ฟังและประกาศข่าวประเสริฐพูดถึงความดีความยิ่งใหญ่มหากิจของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับฝนฟ้าฤดูกาลสติปัญญาการงานอาชีพการเลี้ยงดูสวัสดิภาพความปลอดภัยความเป็นอยู่ หรือการดำเนินชีวิตแสดงออกมาขอบคุณพระเจ้ามานมัสการพระเจ้า หลายคนทำไม่ได้การที่เราไม่ทำหรือทำไม่ได้มันบ่งบอกการตอบโต้กลับโดยที่เป็นความอธรรมเหมือนคนเช่าสวนทำกับคนที่เจ้าของสวนใช้ไป บางทีพี่เลี้ยงผู้นำหัวหน้าเซลล์หรือว่าบรรดาคนทั้งหลายที่เป็นหนุนใจไปเสริมสร้างเราขึ้นเราปฏิเสธเราต่อต้านเราขัดขวางเราทำเหมือนกับพฤติกรรมของคนเช่าสวนที่พระเยซูยกคำอุปมานี้ แทนที่จะถ่อมใจแทนที่จะขอบคุณแค่แต่เขาไม่ได้มายึดเอาเนี่ยเขาบอกว่ามีอะไรพอจะแบ่งจากผลที่เกิดขึ้นบ้างเพราะว่าเช่าสวนไปช้านานแล้วเนี่ย น่าจะมีอะไรที่แสดงขอบคุณบ้าง คนที่เป็นเจ้าของยังรู้จักที่จะให้ทิปให้บำเหน็จให้โบนัสให้การขอบคุณให้อะไรต่างๆกับคนงานที่ดี เพราะว่าเราเป็นคนใจดี พระเจ้าใจดีกว่ายิ่งกว่ามนุษย์ใดๆที่ใจดีอีกพระองค์ให้ทุกสิ่งให้ชีวิตอากาศลมหายใจชีวิตทุกอย่างมาหลายชั่วอายุคนมาหลายตระกูลมาหลายเผ่าพันธุ์จนถึงมาจนถึงเรายุคนี้มนุษย์ไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าไม่ได้แสดงออกถึงการขอบคุณเลย แต่กลับไปขอบคุณผีมารวิญญาณชั่วอะไรก็ไม่รู้นั่นเป็นความดื้อดึงที่มนุษย์ทุกคนก็เคยผ่านมาในฐานะที่เราเป็นคนบาป จนในที่สุดเนี่ย สุดท้ายแล้วต้องใช้บุตรไปเมื่อบุตรนั้นไปนั่นหมายถึงพระเยซู บุตรที่รัก บุตรชายที่รักมาก หมายถึงพระเยซูเข้ามาในโลกนี้เข้ามาในสวนเข้ามาในอิสราเอลเข้ามาในโลกนี้ เพื่อที่จะมา เพื่อที่จะชี้เพียงแต่ให้คนทั้งหลายเนี่ย เกรงใจหน่อยว่าคนนั้นโอเค อาจจะบอกว่ามันเป็นคนใช้ คนนั้นคนนี้แต่บุตรมาโอ้บุตรมาเนี่ยเขาควรจะมีความเคารพยำเกรงให้เกียรติบิดาของเขามากขึ้น ในโลกนี้ยังเห็นคนที่มีบารมีที่เป็นลูกหลานของคนที่มีบารมีมาเนี่ยผู้คนยังให้เกียรติเลย ไม่ว่าจะเป็นทุกบทบาททุกสังคม ยังให้เกียรติเราเขาเพราะว่า พ่อเขามีบารมี แต่พระเจ้าทรงมีบารมียิ่งใหญ่และชอบชอบธรรมที่สุดหลายคนไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าไม่ได้ให้เกียรติคริสตจักรไม่ได้ให้เกียรติผู้รับใช้ไม่ได้ให้เกียรติ บรรดาปุโรหิตธรรมาจารย์คนทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตในความชอบธรรมไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่ ไม่ชอบธรรมแต่พูดถึงคนที่ดำเนินชีวิตในฐานะที่ชอบธรรมนั้นแต่ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าถ้าเรายังไม่ได้ให้เกียรติพระเยซูพระเยซูมาเอง นี้พระเยซูมาเองบุตรมาเอง อิสราเอลต่อต้านจับพระองค์ไปตรึงทรมานและจับตรึงที่กางเขน วันนี้หลายคนในโลกนี้ยังไม่สนใจยังปฏิเสธการที่จะกตัญญูและเคารพยำเกรงต่อพระเจ้าผ่านทางพระบุตร ยังดูถูกดูหมิ่นไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่า เดี๋ยวใกล้ตายก่อนถึงจะมาหาพระเจ้าเป็นการท่าทีที่เราแข็งกระด้างและไม่ได้ให้เกียรติเจ้าของชีวิตจนวันหนึ่งที่เราทั้งหลายตายจากโลกนี้ไปเราคิดหรือว่าเราจะรอดพ้นจากการที่เราต้องเผชิญหน้ากับเจ้าของชีวิตเจ้าของสวน และเวลานั้นเราจะเอาอะไรไป ต่อรอง ในวันแห่งการพิพากษาไม่มีเลยเพราะว่าเราดำเนินชีวิตไม่ได้สนใจสนใจแต่ตัวเองสนใจกลัวแต่จะเสียผลประโยชน์เสียเวลาการงานต่างๆแต่ละวันแต่ละเวลา เรากำลังสะสมพระพิโรธของพระเจ้าเจ้าของสวนจะทำยังไงดีกับคนที่เช่าสวนนั้นก็คือข้อที่เจ็ดบอกว่าคนนี้แหละเป็นทายาทค่าเสียและมรดกจะได้ตกเป็นของพวกเราก็คือมนุษย์ต้องการที่จะกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวต้องการฮุบเอาทั้งหมดทุกวันตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นของข้าอย่างเดียวเพราะนั้นข้อแปดบอกว่าพวกเขาจึงจับบุตรชายไปฆ่าและเอาศพทิ้งไว้นอกสวนข้อเก้าว่าเจ้าของสวนนั้นจะทำอย่างไรท่านก็จะมาทำลายคนเช่าสวนนั้น มาทำลายคนเช่าสวนเหล่านั้น บ่งบอกว่าคนเช่าสวนไม่ได้มีคนเดียวแต่หมายถึงมนุษย์ทุกคนเหล่านั้น แล้วเอาสวนองุ่นให้คนอื่นเช่าในสุดอิสราเอลพระองค์ก็เลยมอบให้ชนชาติอื่นมายึดแผ่นดินนั้นในปีคศเจ็ดสิบและเขาสิ้นชาติไปจนถึงล่าสุดก็จนถึงปีหนึ่งเก้าสี่แปด อิสราเอลเพิ่งได้กลับมา นั่นคือการที่พระองค์ไล่เขาออกเอาสวนนั้นให้คนอื่นเช่าวันนี้ชีวิตนี้ที่เรามีอยู่ขอให้เราทั้งหลายยำเกรงพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะไม่เผชิญ ชะตากรรมที่เหมือนกับคนเช่าสวนเหล่านี้เพราะว่าเจ้าของสวนยังมีสิทธิเต็มในการเป็นเจ้าของสวนพระองค์ยังเป็นเจ้าของโลกพระองค์ยังเป็นเจ้าของอิสราเอลพระองค์ยังเป็นเจ้าของชีวิตของเราแต่ละคนมนุษย์ทุกคน ทุกชาติพันธุ์ พระองค์ยังเป็นเจ้าของธรรมชาติทั้งหมดข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ขอทรงเมตตาต่อเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตในเช้าวันใหม่ที่เราทั้งหลายดำเนินชีวิตอาจจะเป็นเช้าสายบ่ายค่ำกลางวันหรือกลางคืนวันไหนเวลาไหนขอพระเจ้าเมตตาให้เรามีใจถ่อมใจยำเกรงพระเจ้ามีใจกตัญญูต่อพระองค์เสมอและระลึกอยู่เสมอว่าเราทั้งหลายได้รับพระเมตตาพระคุณพระกรุณาของพระเจ้าพระองค์อภัยบาปให้กับเราพระองค์ได้ทรงมอบสิทธิแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้าให้กับเรากลับมาคืนขอให้เราทั้งหลายเพียงแต่มีความกตัญญูเพียงแต่เรามีความถ่อมใจกลับใจรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจอุปนิสัยเพื่อเราทั้งหลายจะรับการชำระเพื่อเราทั้งหลายจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเราทั้งหลายจะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมเพื่อการดำเนินชีวิตของเราที่มีอยู่ณวันนี้จากนี้ไปเพียงพอที่พระองค์จะเห็นการกลับใจของเราอย่างชัดเจน ปกป้องเราทั้งหลายสถิตอยู่กับเราทั้งหลายเจิมเราทั้งหลายอวยพรเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตต่อพระพักตร์ของพระเจ้าสถิตอยู่กับเราในวันนี้ที่จะดำเนินชีวิตใช้ชีวิตทุกลมหายใจเพื่อพระองค์เจ้าข้าจดจ่ออยู่ในจุดประสงค์ในพระราชกิจของพระเจ้าปกป้องเราทุกเวลานาทีให้พ้นจากมารร้ายพ้นจากการตายก่อนเวลาขอให้เราทั้งหลายทวงคืนและได้คืนในพื้นที่ที่เรายึดคืนจากศัตรูคือผีร้ายวิญญาณชั่วทั้งในชีวิตของเราครอบครัวของเราธุรกิจการงานบ้านเมืองประเทศชาติและยุคสมัยของเราครอบครองปกคลุมสถิตอยู่กับเราพระบิดาที่รักยิ่งเราพึ่งพาพระองค์เราขอพระเจ้าทรงนำเราเราขอพระองค์สถิตอยู่กับเราเสมอเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าใน